สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มมูลของนกพิราบส่งกลิ่นเหม็นสร้างความสกปรกและแพร่เชื้อโรค
สมาชิกในกลุ่ม 1 เด็กหญิงพิรยาเรือนแก้วชื่อเล่นชื่อต้นหอมค่ะ 2 เด็กหญิงวรัพันธ์สองพันดีชื่อเล่นชื่อเฟนดี้ค่ะ
3 เด็กหญิงพิชยาดาไข่ทองชื่อเล่นชื่อเพลงค่ะ
4 เด็กหญิงจามชื่อเล่นชื่อจามค่ะ 5 เด็กชายกิติชัยพิทักษ์โสลำธารชื่อเล่นชื่อไอซ์ครับ
กระบวนการเอ็กซิก้ามี 6 ขั้นตอน 1. Explore 2. Define 3. Investigate 4. Create 5. Reflect 6. Act
Explore สำรวจ พวกเราได้ไปสำรวจที่บ้านชุมชนและบริเวณรอบๆโรงเรียน พบว่าเจอปัญหามูลของนกพิราบส่งกลิ่นเหม็นสร้างความสกปรกและแพร่เชื้อโรค
Define ระบุปัญหาสิ่งที่รู้แล้ว 1. นกพิราบชอบถ่ายเรี่ยราด 2. นกพิราบชอบอยู่บนหลังคาและบริเวณตึกเรียน 3. นกพิราบร้องเสียงดัง 4. มูลของนกมีกลิ่นเหม็น 5. นกพิราบมีปากที่แหลม มีสองขาเล็บยาว
ระบุปัญหาสิ่งที่อยากรู้ 1. ทำไมนกต้องมีปีก 2. นกชอบกินอะไรบ้าง อาหารของนกคือ 3. ถิ่นกำเนิดของนกพิราบ 4. ที่อยู่อาศัยของนกพิราบ 5. ลักษณะของนกพิราบตัวผู้และนกพิราบตัวเมีย 6. นกพิราบมีกี่สี 7. วงจรชีวิตของนกพิราบ Define ระบุปัญหา สิ่งที่ควรรู้ 1. ลักษณะของนกพิราบ 2. สิ่งที่นกพิราบชอบกับสิ่งที่นกพิราบไม่ชอบหรือกลัวอะไรบ้าง 3. วิธีการไล่นกพิราบ 4. นกพิราบมีประโยชน์อย่างไรบ้าง 5. โทษจากนกพิราบ 6. สายพันธุ์นกพิราบ 7. นกพิราบเป็นพาหนะนำเชื้อโรคอะไรบ้าง
Investigate สืบสวนค้นหา นกพิราบทำไมต้องมีปีก ปีกนกเป็นอวัยวะที่มีโครงสร้างภายในมีลักษณะคล้ายกับแขนคน ทำให้นกบินได้ เนื่องจากโครงสร้างของปีกด้านบนมีความยาวม กว่าด้านล่างเช่นเดียวกับปีกของเครื่องบิน
วงจรชีวิตของนกพิราบ เริ่มจากไข่ ตัวอ่อน ลูกนก ตัวเต็มวัยค่ะ
นกพิราบมีพฤติกรรมอย่างไรบ้าง นกพิราบตัวผู้มีนิสัยก้าวร้าว มีรูปร่างลำตัว ขนสีเทาอมฟ้า ปีกแต่ละข้างมีแถบสีดำสองแถบแทรก และมีเล็บสีแดง เพศผู้มีรูปร่างขนาดใหญ่ ตัวสูง มีหัวขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย และนิสัยก้าวร้าว ชอบทะเลาะกับตัวผู้ในฝูง แต่ไม่รังแกตัวเมีย ตัวเมียเมื่อยืนอยู่บนพื้นราบจะเห็นสันกระดูกลงยาวกว่าตัวผู้ รักความสงบ
นกพิราบเป็นพาหะนำเชื้อโรคอะไรบ้าง นกพิราบเป็นตัวพาหะที่นำเชื้อโรคมาสู่มนุษย์ เนื่องจากมูลของนกพิราบมีโรคราคริปโตคอคคัสนีโอฟอร์แมน เมื่อมนุษย์ได้รับการสูดดมหรือสัมผัสเชื้อราตัวนี้จะส่งผลให้มีการติดเชื้อบริเวณปอดและลุกลามไปยังสมอง ส่งผลให้เป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้
สายพันธุ์ของนกพิราบ 1. นกพิราบชาโค 2. นกชาปีไหนหรือนกกระดง 3. นกพิราบหงอนวิกตอเรีย 4. นกลุมพูขาว 5. นกแฟนตาซีอินเดีย 6. นกพิราบเขียวแอฟริกัน 7. นกพิราบล้ม 8. นกพิราบสายพันธุ์ผสม 9. นกพิราบน้ำแข็ง 10. นกพิราบปีก 11. นกพิราบหางมงกุฎสีฟ้า 12. นกพิราบยูนิเพีย 13. นกพิราบลูกกลิ้งแดงขาว 14. นกพิราบแพนเทอร์ 15. นกพิราบโคลัมบาลิเวีย
ลักษณะของนกพิราบ มีหัวขนาดเล็ก คอสั้น จะงอยปากบางยาวเล็กน้อย สีขึ้นอยู่กับสีขน ดวงตามีขนาดใหญ่ และการมองเห็นชัดคมชัด หูถูกปกคลุมไปด้วยขน การได้ยินเสียงยอดเยี่ยม นกพิราบน้ำหนักมากถึง 650 กรัม บางสายพันธุ์สูงถึง 900 กรัม มีขาสั้น 4 นิ้วเท้า ความยาวปีกโดยเฉลี่ยประมาณ 25 เซนติเมตร ตัวผู้มีขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย บินเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นกพิราบที่แข่งกีฬา สามารถบินความเร็วสูงถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นกพิราบมีสีอะไรบ้าง สีเทาอ่อนหรือเทาฟ้าเป็นสีพื้นนกพิราบที่พบมากที่สุดโดยเฉพาะในเอเชีย ลำตัวมีสีพื้นหลังและปีกเป็นสีเทาอ่อนหรือเทาฟ้า และมีแถบสีดำพาดขวางบริเวณปีกและมีจุดสีดำกระจายทั่วปีก
ที่อยู่อาศัยของนกพิราบ นกพิราบมีถิ่นอาศัยในสิ่งแวดล้อมเปิด ปิด และถิ่นเปิดในพื้นที่เกษตรกรรม และในเมือง หน้าผาขอบหินต่างๆ คาดว่ามีประชากรนกในธรรมชาติประมาณ 17-28 ล้านตัวในยุโรป ปัจจุบันนกพิราบเป็นนกที่พบได้ในทุกทวีปทั่วโลก ยกเว้นทวีปแอนตาร์กติกา
สิ่งที่นกพิราบชอบกับสิ่งที่นกพิราบไม่ชอบ ไล่นกพิราบด้วยกลิ่นเหม็น กลิ่นเหม็นที่ส่งผลโดยตรงต่อเยื่อบุหลอดลมของนกพิราบ เพียงนำการบูร พิมเสน หรือลูกเหม็นไปวางไว้หรือแขวนไว้บริเวณที่นกพิราบชอบมาเกาะหรือทำรัง จะทำให้นกพิราบไม่มาเกาะอีก
นกพิราบมีอะไรบ้าง 1. โรคคริปโตคอคโคซิส 2. โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ 3. โรคไข้หวัดนก 4. โรคซิตตาโคซิสหรือโรคไข้นก 5. โรคปอดอักเสบ 6. โรคซาลโมเนลโลซิส 7. โรคฮิสโตพลาสโมซิส
นกพิราบชอบกินอะไร และอาหารของนกพิราบมีอะไรบ้าง อาหารนกพิราบที่พบในเขตเมืองได้แก่ เศษขนมปัง
และเศษอาหาร ซึ่งอาหารเหล่านี้จะกระตุ้นการขยายพันธุ์ของนกพิราบ ทำให้มีจำนวนประชากรนกเพิ่มมากขึ้น และพบว่าเมื่อนกพิราบบินเข้ามาในเขตเมืองจะไม่ค่อยบินกลับไปยังรังเดิมที่อาศัย ซึ่งจะทำการสร้างรังตามอาคารสูงที่มีซอกแคบๆ ที่คล้ายกับหน้าผาหรือโขดหินตามธรรมชาติ
ถิ่นกำเนิดของนกพิราบ นกพิราบมีถิ่นกำเนิดในยุโรป แอฟริกาเหนือ และทางตะวันตกของเอเชียก่อนจะแพร่กระจายไปตามเมืองต่างๆทั่วโลก เพราะเป็นนกที่มีการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมดีมาก นกพิราบเป็นนกที่มีถิ่นอาศัยในสิ่งแวดล้อมปิดและกึ่งเปิดในพื้นที่เกษตรกรรมในเมืองหน้าผาและขอบหิน
วิธีไล่นกพิราบ ตาข่ายป้องกันนก การทำความสะอาดมูลนก หนาป้องกันนก เจลไล่นก และสารไล่นก นกพิราบมีประโยชน์อย่างไรบ้าง นกพิราบใช้เลี้ยงเพื่อความสวยงามและฟังเสียงขัน เช่น นกพิราบแฟนซี นกพิราบใช้เสียงเพื่อการแข่งความสามารถ อาทิ แข่งการบินไกล บินทน บินกลับรัง เป็นต้น ซึ่งนิยมมากในปัจจุบัน
ลักษณะของนกพิราบตัวผู้และนกพิราบตัวเมีย นกพิราบเพศผู้แตกต่างจากเพศเมียคือ เพศผู้จะมีลำตัวบึกบึน ตัวใหญ่และสูงกว่าเพศเมีย และมีนิสัยก้าวร้าวมากกว่าตัวผู้ ส่วนนิสัยนกพิราบเพศเมียจะไม่ก้าวร้าวยกเว้นช่วงทำรังและวางไข่ที่มักก้าวร้าว
ครีเอทสร้างสรรค์ วิธีทำน้ำยาสมุนไพรไล่นกพิราบ วัสดุอุปกรณ์ 1. น้ำส้มสายชู 140 ml 2. น้ำเปล่า 110 ml 3. ใบชะพลู 10 ใบ 4. หอมหัวใหญ่ 4 หัว 5. มะกรูด 10 ลูก 6. ตะไคร้ 5 หัว 7. พริกไทยป่น 20 กรัม 8. ใบน้อยหน่า 20 ใบ
อุปกรณ์ 1 มีด 2 เขียง 3 ครก 4 ขวดสเปรย์ 5 ที่กรอง 6 ช้อนโต๊ะ
วิธีทำน้ำยาสมุนไพรไล่นกพิราบ 1 หั่นตะไคร้ ใบมะกรูด ใบชะพลู ใบน้อยหน่า และหอมหัวใหญ่ให้เป็นชิ้นเล็กๆ 2. นำสมุนไพรที่หั่นไว้ลงไปในครกแล้วตำให้ละเอียด 3. เทน้ำเปล่า น้ำส้มสายชู ครึ่งแก้ว พริกไทยป่นครึ่งช้อนโต๊ะ ตำให้เข้ากัน 4. จากนั้นนำไปกรองให้เหลือแต่น้ำ แล้วนำใส่ขวดสเปรย์
วิธีใช้วิธีที่ 1 นำผ้าไปชุบน้ำและบิดให้หมาดฉีดน้ำยาไปที่ผ้าแล้วนำไปแขวนที่นกทำรังหรือตรงที่นกชอบมาเกาะ
วิธีที่สองนำน้ำยาสมุนไพรไปฉีดที่นกชอบมาทำรัง หรือตรงที่นกชอบมาเกาะ
รีเฟล็กผลสะท้อนสรุปผลการทดลองน้ำยาสมุนไพร วิธีที่ 1 ผ้าไล่นก ผลปรากฏ ได้ดังนี้ น้ำยาสมุนไพรสามารถไล่นกได้ระยะเวลา 2-3 วัน
วิธีที่สองสเปรย์สมุนไพรไล่นก ผลปรากฏได้ดังนี้นำไปฉีดบริเวณที่นกชอบมาเกาะ หลังจากฉีดน้ำยาสมุนไพรไล่นก จะไม่มาเกาะเป็นระยะเวลา 1-2 วันต่อครั้ง
จากการทดลองครั้งที่หนึ่ง กลุ่มเราได้เพิ่มสูตรส่วนผสม2เท่า เพื่อเพิ่มระยะเวลาให้นานขึ้นได้เป็นระยะเวลา 4-5 วันต่อครั้ง
และปฏิบัตินำเสนอผลงานผ่านการจัดบอร์ดนิทรรศการและนำเสนอสู่โรงเรียนและชุมชน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย